สบายดีเด้อจ้าพี่น้องจ้า กราบทักทายสบายดีพี่น้องป้องปายเบิดสุผู้สุคนเด้อ มื้อนี้ก็ว่างจ้า บ่ได้เฮ็ดหยัง ก็เลยลงมาสวนอีกแล้ว มื้อนี้ก็ลงมาสวนมาถางหญ้าพี่น้อง ถางหญ้าแล้วก็ปลูก ถางหญ้าแล้วก็สิปลูกหญ้า <laughs> ถางหญ้าออกแล้วก็สิปลูกหญ้า ถางพวกเครืออีหยังต่างๆ แล้วดาวก็พี่น้องก็ให้มันเต็ม บ่ให้ว่างเลยสวน เฮาก็สิมาพันเครือต่างๆออก เครือที่มันเกิด ถางเครือออกแล้ว แล้วก็สิเอาหญ้านี่ ปลูกหญ้าไว้ให้งัวกินยามแลง พอได้กินคู่กันไปกับเครือ หญ้าอันนี้ก็งาม ปลูกหญ้า เฮาก็ปลูกอยู่เทิงแน่ บ่ได้ไปปลูกอยู่แบบว่าบ่อนน้ำบกอยู่ลุ่มๆ แคมอยู่ใกล้น้ำหั้นนะ เพราะว่าเฮาก็กันไว้แบบยามน้ำขึ้น น้ำจั่งบ่ท่วม เฮาก็ปลูกอยู่แถวเทิง เฮาจั่งบ่ได้ปลูกใหม่ทุกปี ปลูกปีเดียวแล้วก็แล้ว ถ้าน้ำบ่ท่วมเฮาก็ได้เกี่ยวตลอด ยามน้ำขึ้นมันก็บ่ท่วมบ่ตาย ปีต่อมาเฮาก็บ่ได้ปลูกใหม่ ก็เลยเลือกปลูกอยู่ทางเทิง บ่ได้ปลูกอยู่แคมน้ำ เครืออันนี้ก็งามงาม บ่ได้ฮุบขึ้นไปให้งัว งัวมักกินได้เครืออัน เครือผักตากนาย เอาผ้าพันๆแบบนี้ก็สิง่ายกว่า ง่ายกว่าเอามีด ง่ายกว่าเอามีด พอเว้าไป <laughs> ง่ายกว่าเอาเสียม หรือว่าจก หรือว่าหมากกระจกขุด เอาผ้าพันแบบนี้ ผ้าพันแบบนี้ง่ายกว่า ไวพร้อม นี่ เดี๋ยวเฮาก็สิมาปลูก ปลูกแต่ทางใดไป ปลูกแต่พุ่น ปลูกทางพุ่น เดี๋ยวเฮาก็สิมาปลูกกันเลยจ้า นี่หญ้าที่ดาวอันก้นมาแต่สวนอยู่ในบ้านหลังใหม่ นี่ เฮาก็สิ คนละสายพันธุ์เด้อพี่น้องกับโตที่ดาวปลูกอันตั้งแต่สูตรก่อนๆ พุ้นนะ อันนี้จะเป็นกอแบบคล้ายๆ กอหัวสิงไคหรือว่ากอตะไคร้ นี่มันสิเป็น บัดเฮาปลูกมันติดแล้วมันก็สิเป็นกองะกอง่างออก กอบักใหญ่แบบคล้ายๆ กอหัวสิงไคหั่นแหละ เดี๋ยวสิมาปลูกกันเลยจ้า ปลูกต่อกับตัวคุณพ่อปลูกมื้อก่อน มื้อก่อน แล้วแล้วพี่น้องเอ้ย เบิดหญ้าเลย ยังว่างหนึ่งทั้งพู้น เดี๋ยวสิไปก่นมาปลูกอีก อันนี้ดาวก็สิมาหด สำบายพี่น้องเอ้ย บ่ยากหาบ ยากอันหาม บ่ยากหิ้ว นี่ คุณพ่อเพิ่นเอาไดโว่น้อยลงจุ่ม เฮาก็นิ่งท่อนิ่งสายยางขึ้นมาหดได้เลย โดยลูก โดย โดย ขึ้นมาไกลลูก ไผเฮ็ดให้ เฮ็ดเอง เออ เก่งอีหลี โดยลูก โดย แม่บอกอย่าเข้าไปเหยียบขี้ตม ชุดหมูเด้งเพิ่นสิเปื้อน มา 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 หมูเด้ง หมูเด้งสิเปื้อน เอา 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 เวอเบิดเลย เอา ตีนเพิ่นเวอเบิดเลย เอา ไปกดโทรศัพท์ให้แม่แน่พุ้น บันทึกเด้อ ย่างไปหน้ากล้อง สบายดีป้าลุงพร้อมเด้อ สั่งบันทึกเด้อ
สบายดีป้าลุง
ยับไปใกล้แน่
ยับไปไกล สบายดีป้าลุง
ใส่อ่างชุดหมูเด้งให้ป้าลุงเบิ่งดู
เดี๋ยวหลังนี่ก่อน
ชุดหมูเด้งว่าสิ ชุดหมูเด้งงามๆ เด้อ
ชุดหมูเด้งงามๆ สวย
สวย
ก็ที่ก็จะเป็นชื่อดวงที่ได้เด้อ
ชื่ออยู่หั่นจะได้เด้อ บันทึกบัดนี้ บันทึกให้แม่เร็ว
ต้องเปียก ทำเชือก
ตอนนี้ดาวก็หดหญ้าแล้ว เป็นที่เรียบร้อยแล้วพี่น้องจ้า บรรยากาศมื้อนี้มันครึ้มฟ้าครึ้มฝน แต่ว่าตอนนี้หั่นเริ่มแจ้งออกแล้วล่ะ เริ่มสิอยากมีแสงแดดแล้ว อุ้ย กล้องเฮาคือเบลอ วิว นี่หมากถั่ว ต้นถั่วดาวก็เริ่มงามแล้วเด้อจ้า นี่เขียว โอ้ โซนนั้น อ้าว บ่อยากใส่ฝุ่นเลย กำลังงาม ปุ๊ ผักกาดที่ดาวหว่านไว้นะ อันน่ะกินเบิด ไก่ลงมาตอดกินเบิด <laughs> โอ้ย สะออน วิว ไป วันนี้ดาวก็สิขึ้นเมือเลยล่ะ โอเคเด้อพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ดาวก็สิได้ขอจบคลิปเพียงส่ำนี้เด้อจ้า ฝากกดไลค์กดแชร์ ฝากเข้าเบิ่งเข้าชมคลิป เพื่อเป็นกำลังใจให้ดาวเนี่ยเด้อ เจอกันคลิปหน้าพี่น้องจ้า สำหรับคลิปนี้บ๊ายบายเด้อ